โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นะครับผมเว็บนะครับผม DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆก็เนี่ยนะที่อยากได้ ID นะครับในงบหลักสิบนะผมว่าวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับวิธีการสมัครก็ เดี๋ยวพี่จะสอนนะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะผมพี่มีของมาแจกกันด้วยนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวไปดูนะผมก่อนอื่นไปสมัครกัน นะทุกคนทางด้านบนนะผมจะเป็น user นะผมมาที่สองจะเป็นรหัสผ่านมาที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับผมพอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือเติมเงินครบ299จะได้เครดิตคูณ2นะทุกคนอย่างเช่นนะผมเติม300นะผมเราก็ได้600นะทุกคนเติม500เราก็ได้1,000นะทุกคนตามนั้นเลยนะครับทุกคนนะผมก็ตามนั้นเลยโอเคใครมีงบก็จัดได้เลยนะทุกคน แล้วก็นะผมก็ ID จะมีประมาณนี้นะทุกคนหัวข้ามหมวก F นะผม ID คนรวยนะครับ ปืนอัพหมัดเทพนะหัวขาวเนาะก็โอ้โหมีให้เลือกเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะทุกคนชอบ ID ไหนก็จัด ID นั้นนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับวิธีการเติมเงินแบบนี้นะผมก็เป็นการเติมแบบซองของขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองของขวัญเป็น นะผมก็สามารถไปดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะผมแล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญนะผมมาใส่ตรงนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับ โอเคก็นะครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดครับผมก็ ไปเติมโค้ดครับผมแล้วก็ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคน นี่ฮะใส่ตามนี้นะครับ นี่ฮะทุกคน DID-4799 นะทุกคน โอเคทุกคนเฮ้ยทุกคนพี่ได้100ว่ะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะเฮ้ย100จริงๆไว้ทุกคน ก็100 point นะครับผมเดี๋ยวพี่เอาหัวขาวด้วย นี่หัวขาวนะครับ กด ตกใจ โอเคครับผม โอเคผมก็ได้มาแล้วผมสำหรับ ID นะผมก็จะเป็น ID หัวขาวนะครับผมก็เป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าทุกคน ไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะเป็น ID หัวขาวนะทุกคนก็ มีปืนอัพหนึ่งกระบอกครับผมนี่ เป็น AN นะครับผม AN 94นะครับผมแล้วก็จะมี นี่เป็น Hyper Book นะครับผม โคตรจะตึง โคตรจะตึงครับผมแล้วก็จะมี เสื้อนะผมจะเป็นเสื้อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสปอนเซอร์เหรอเสื้อสปอนเซอร์นะผมเป็นหมัดมังกรนะครับทุกคน หมัดที่แบบหนูหูหนูหูอ่ะ นะผมแล้วก็จะเป็นกางเกงปีกนกนะครับผม โคตรตึงทุกคน สำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคน ตึงๆมาเลยครับทุกคน นี่ เย้มีหน้าหัวใจแตกสลายด้วยทุกคน นี่ เอาไปทำคลิปแจกทรงแจกสาวกันได้แล้วทุกคน โอเคครับผมเจอกันที่บ้านครับผมก็ วันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ